สวัสดีค่ะ ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดในวันที่ 14 สิงหาถึง 14 กันยา ราศีสิงห์ คลิปนี้เป็นคลิปเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเป็นพลังงานบวก ดูเพื่อเป็นการส่งพลังงานบวกเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ขอสวัสดีท่านผู้ชมทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกท่านค่ะ ทั้งเก่าและใหม่เลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่อง MALI TAROT ช่องพลังงานบวก แม่หมอพลังงานบวก ก็เลยอยากจะขอฝากกดติดตามกดการแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ทุกๆเดือนทุกๆ 12 ราศี ต้องขอบพระคุณหลายๆท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามนะคะ เข้ามารับชม ถามว่าเป็นยังไงก็ ดีใจมากดีใจมากที่หลายๆท่านเข้ามา ติดตามในช่องแม่หมอเพิ่มขึ้นนะคะจำนวนเพิ่มขึ้น ทำให้ มีกำลังใจในการทำคลิปในทุกๆคลิปเลย เดี๋ยวเราเลือกไพ่ เลือกไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์ มี Page of Swords พลังงานของราศีสิงห์ Page of Swords Page of Pentacles เด็กถือดาบ เด็กถือเหรียญ Nine of Pentacles โอ้ เดือนนี้ราศีสิงห์มีแต่เงินจ้ะ มีแต่เงิน Five of Wands ทำงานทำเงินนะ ราศีสิงห์ The Tower Three of Cups Three of Cups Five of Pentacles The Fool The Fool เดือนนี้ถึงจะมีเงินมีโชคมีลาภเข้ามา เก็บเงินเก็บทองบ้าง ราศีสิงห์บางท่านใช้เงินเก่งมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวยามจำเป็นที่จะต้องใช้เงินอ่ะ เดี๋ยวเงินจะไม่พอ หลายๆคนที่ใช้เงินเก่งอ่ะ ก็ใช้วิธีปิดหูปิดตา อย่าไปอยากได้มาก อยากได้นั่น อยากได้นี่ พออยากได้ปุ๊บมันก็จะต้องจ่ายเงิน มันก็จะต้องเสียเงิน ระมัดระวังนะสำหรับราศีสิงห์ หาเงินเก่งใช้เก่ง ราศีนี้นะ Queen of Wands เป็นเจ้าคนนายคน ดวงได้ดิบได้ดีในเรื่องของหน้าที่การงาน Wheel of Fortune ปลายปีนี้ราศีสิงห์ได้รับโชคลาภ ได้รับเงินก้อนใหญ่ ได้รับมรดก ได้รับลาภลอย ตามแต่บุญกรรมที่สะสมที่สร้างมา กรรมเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดี คำว่ากรรมหมายถึงการสร้างความดีในชีวิต ไม่ว่าภพไหนชาติไหนภพปัจจุบันภพก่อนชาติก่อนอะไรอย่างเงี้ย คือสะสมมามากก็จะสุขสบายมากนะคะ สะสมมากก็จะสุขสบายมาก เป็นดวงพลังงานที่แปลก เพราะอะไรรู้ไหม Wheel of Fortune เนี่ย คุณจะถูกขับเคลื่อนด้วยพลังงานที่เราไม่อาจคาดเดาได้ ถ้าทำอะไรที่ไม่ดีปุ๊บเนี่ย ก็จะเกิดผลไม่ดีตามมา เรียกว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ยิ่งทำดียิ่งสร้างคุณงามความดี ยิ่งปฏิบัติดี ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ ตั้งใจทำงาน ชอบทำบุญทำทานให้กับคนตกทุกข์ได้ยากนี่นะ ดวงนี้นะ สุดท้ายแล้วนะ ยังไงก็เป็นเศรษฐี ยังไงก็รวย บางท่านนี่ ราศีสิงห์เนี่ย เป็นจอมแบก เป็นนักแบก ชอบช่วยเหลือคนอื่น พลังงานแบบนี้นะ Wheel of Fortune เพราะเป็นคนใจบุญนี่แหละ ถึงทำให้มีทุกอย่าง มีทุกอย่างในชีวิต มีความสำเร็จในชีวิตด้วย หน้าที่การงานก็ประสบผลสำเร็จดีด้วย เขาถึงได้บอกว่า แข่งเรือแข่งพายแข่งได้ แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันบ่ได้นะจ๊ะ นี่แหละ เขาถึงเรียกว่าบุญ เขาถึงเรียกว่าวาสนา Wheel of Fortune ชีวิตจะได้ดิบได้ดีไหม จะมีความก้าวหน้าไหม จะร่ำรวยระดับไหน ระดับ1 ถึง 10อ่ะ ก็ว่ากันไปตามบุญตามวาสนา แต่โชคชะตาโชคลาภดีมาก ได้รับข่าวดี จะมีช่องทางการทำเงินใหม่ๆ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความพยายามสูง ต่อให้มีคู่แข่ง ต่อให้มีการชิงดีชิงเด่น ชิงไหวชิงพริบในเรื่องของการทำงาน แต่งานดีๆนะคะ เรื่องดีๆ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีสิงห์ ในเดือนพฤศจิกาจะมีกัลยาณมิตร จะมี FC <laughs> มี FC ตรงที่ว่าแบบมีคนสนับสนุนราศีสิงห์ อาจได้รับโชคเพราะกัลยาณมิตร อาจได้รับงานดีๆเพราะกัลยาณมิตร มันมี9เหรียญ ดวงนี้ จะได้เป็นเจ้าคนนายคน นะดวงนี้จะได้เป็นเจ้าคนนายคนได้หยิบจับเงินหลักล้านสำหรับราศีสิงห์ ก็อย่างที่บอกนะคะ เรื่องบุญเรื่องวาสนามันแข่งกันไม่ได้จริงๆซึ่งราศีสิงห์เนี่ยรับเอาไปเต็มๆวาสนาดี มีบุญมาแต่เกิด การทำงานต่อให้เจออุปสรรค บางครั้งอุปสรรคสิวๆไปจนถึงอุปสรรคแบบหนักๆแต่ก็รอดมาตลอดแต่ก็ผ่านมาตลอด เพราะความสามารถของราศีสิงห์สูงมาก เป็นคนดูเหมือนจะแบบว่า ไม่มีพิษมีภัย แต่เวลาที่เป็นคนจริงจังขึ้นมาเมื่อไหร่เป็นคนที่น่ากลัวมากสำหรับราศีสิงห์ มีบารมีค่ะมีบารมีราศีสิงห์นะมีบารมี มีพลังงานที่แบบว่าดูน่าเกรงขาม ดูมีอำนาจแล้วก็มีทรัพย์มาก มีบริวารด้วยสามถ้วย มีบริวารที่คอยสนับสนุน มีผู้ใหญ่สนับสนุนเป็นอย่างดี ตึกพัง ราศีสิงห์บางท่านอาจได้รับผลกระทบ จาก ประเภทแบบ ฟ้าฝนลมอะไรอย่างเงี้ย ภัยธรรมชาติ ลมแรงนะคะ ฝนตกหนักถนนลื่นการขับรถขับลาก็ต้องระมัดระวัง หรือมีเกณฑ์มีเหตุ ไปประสบพบเจอประเภทแบบน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ ไปเจอคนที่เขาลำบากเกี่ยวกับ การเจอน้ำท่วม ดินถล่มลมพายุก็จะได้ ไปช่วยเขาอะเนี่ย ไปช่วยคนทุกข์คนยากแล้วเนาะ จะได้เป็น ส่วนหนึ่งนะคะ ในการช่วยเหลือ คนที่เดือดร้อนต่างๆเหล่านี้ ถ้าไม่เป็นผู้ประสบภัยซะเองนะ เนี่ยก็จะได้เจอประเภทแบบภัยธรรมชาติอาจจะไม่ได้รุนแรงแต่ จะได้เจอจะได้เห็นหรือได้ประสบหรือได้ เดินทางไปแล้วได้เห็นได้พบ ได้พบกับเหตุการณ์ได้เจอกับเหตุการณ์นั้นๆ ก็จะเตือนเรื่องการขับรถขับลา ถ้าฝนตกถนนลื่นก็อย่าไปขับรถไว แล้วก็ระวังของหายระวังเรื่องคดีความการขึ้นลงขึ้นศาลการหย่าร้าง นะตึกพังมันจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบ หรือไม่ก็เข้าโรงพยาบาลกระทันหันเพราะเจ็บเพราะป่วย ก็เลยจะเตือนเรื่องของราศีสิงห์เนี่ย เตือนเรื่อง อะไรที่มันเกิดขึ้นแบบฉับพลันแล้วมันจะต้องใช้เงิน ก็อย่าไปสุรุ่ยสุร่ายสำหรับในเดือนนี้ ชาวราศีสิงห์นะ เดี๋ยวแบบ ถึงเวลามาแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหา <laughs> 5 เหรียญ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเจ็บป่วยให้รีบรักษาไม่อย่างนั้นเนี่ยจะทำให้เสียเวลาในการทำงานค่ะ บางทีเป็นไข้นอนซมลุกมาทำงานไม่ได้ก็จะพลาดงานพลาดโอกาส ป่วยปุ๊บรีบรักษารีบดูแลตนเองโดยด่วนหรือไม่ก็คนในครอบครัวเจ็บป่วยก็ให้ รีบดูแลกันโดยด่วน ก่อนที่จะแบบเป็นเยอะนะคะก่อนที่จะแบบเป็นเยอะ โรคภัยไข้เจ็บก็จะเป็นพวกแบบ ความดันสูง ไขมัน เนาะ หรือเป็นพวกโรคหัวใจเป็นพวกโรคเกี่ยวกับสมองเป็นพวกโรคเกี่ยวกับ อะไรอะมะเร็งโรคร้ายแรง ที่ทำให้ไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในการออกกำลังกายนะคะในการดูแลตนเองระวังเรื่องสุขภาพอะค่ะ ระวังเรื่องสุขภาพให้ดูแลตนเองเพื่อไม่ให้เป็นโรคอะไรต่างๆที่ไพ่ขึ้นมาเตือน สุขภาพสำคัญถ้าไม่อยากเจ็บไม่อยากป่วยก็ให้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกาย ไพ่ตึกพังหรือมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานใหม่ไพ่ตึกพังนะ จะได้โยกย้ายไปทำงานในที่แห่งใหม่ก็ได้ที่ทำงานแห่งใหม่ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่แบบไปทำงานไกล หรือไปต่างจังหวัดก็ได้ The Fool การเดินทางการไปทำงานในที่ไกลๆอย่าไป ใจดีมากราศีสิงห์ ถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้นะเดือนนี้อาจจะตามไม่ได้นะตึกพังอ่ะ ช่วยคนก็ เอาแต่พองาม การลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงๆก็อย่าไปทำนะคะ อาจไม่ได้รับผลตอบแทนอย่างที่คุณคาดเอาไว้นะ ระวังให้ดี ลงทุนน้อยได้กำไรมากอะไม่มีหรอก เห็นไหมดูข่าวมันส่วนมากมันก็เป็นมิจฉาชีพทั้งนั้นอะระวังโจรระวังมิจฉาชีพ ไปไหนมาไหนก็อย่าไปโลกสวยโลกบวกให้มาก หมายถึงว่าอย่าไปพกพาเงินทองของมีค่าเยอะอย่าไปใส่ ประเภทแบบเพชรนิลจินดาประเภทแบบแก้วแหวนเงินทองเยอะก็ระวังโจรระวังมิจฉาชีพอะค่ะ เพราะว่าเขาเตือนเรื่องของหายอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ระมัดระวังกัน ส่วนในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักราศีสิงห์มีโอกาสที่จะ มีเด็ก มีคนที่อ่อนวัยกว่าเข้ามา มีคนมาสืบมาส่องมีคนมาชอบเนี่ยราศีสิงห์ อายุน้อยอ่อนวัยกว่า มาปิ๊ง ส่วนใครที่ความรักดีอยู่แล้วก็ข้ามผ่านได้นะคะส่วนใครที่แบบว่า ยังโสดอยากมีคนคุยจะมีคนที่อ่อนวัยกว่าหรือเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะแบบ มีความเป็นเด็กหรือมีความสดใส เป็นคนที่มีพลังงานดีเข้ามาในชีวิต มีการเริ่มต้นความรักใหม่ๆสำหรับชาวราศีสิงห์บางท่านได้รับพลังงานที่แบบ จะได้คนรักที่ทำมาหากินเก่ง9เหรียญ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะได้ผู้หญิงเก่ง ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะได้ผู้ชายที่ จะได้พบเจอหรือว่าจะได้คบหาดูใจกับคนที่เป็นนักธุรกิจเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่กว่ามากๆก็จะเข้ามาคบหาดูใจ คือเดือนนี้สำหรับราศีสิงห์นะถ้าไม่แก่กว่ามากๆก็จะเด็กกว่ามากๆเข้ามาในชีวิตเลยอะ สำหรับความรักสำหรับความรัก คนไหนไม่ดีก็ตัดทิ้งเนาะ Tower ชิวๆไป คนไหนที่ไม่ใช่ก็ตัดออก5เหรียญ ไม่ต้องเสียดายค่ะไม่ต้องเสียดาย ไม่ต้องคิดว่าคือบางครั้งน่ะคนที่เราชอบคนที่เราถูกใจอาจไม่ใช่สำหรับเรา เพราะเขาไม่ใช่คู่บุญคู่บารมีเรา คนที่เป็นคู่บุญคู่บารมีกับเราเนี่ยเขาจะจริงจังกับเรามากๆ เขาจะจริงจังเขาจะดีเขาจะประพฤติดีเขาจะทำดีกับเรามากเขาจะไม่ทำให้เราเสียใจเลย คนที่จริงใจนะคนที่จริงใจกับเรา เขาจะไม่ทำอะไรที่มันกระทบกระทั่งทำให้เรารู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของความรัก นะราศีสิงห์ เลือกให้ดีเลือกให้ดีในเรื่องของความรัก จริงๆการมีความรักเนี่ย มันไม่ยากนะ มันไม่ยากตรงที่ว่า ถ้าเราเจอคนที่เป็นคู่ของเราจริงๆอ่ะ เขาจะเปิดเผยเขาจะไม่มีความลับกับเราเนาะเขาเรียกว่าคู่บุญคู่บารมี Wheel of Fortune บางท่านได้คู่เป็นชาวต่างชาติ เป็นฝรั่งตาน้ำข้าวก็ได้ นะ เป็นโซนเอเชียก็ได้ที่ไม่ใช่ บ้านเมืองเดียวกันอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ประเทศเดียวกันอ่ะไม่ใช่คนจังหวัดเดียวกันอ่ะ บางท่านมีคู่เป็นคนไกลสำหรับราศีสิงห์ดวงชะตามักถูกโฉลกกับชาวต่างชาติ หรือไม่เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนะ คู่ของราศีสิงห์ ถ้าไม่เป็นคนต่างถิ่นเป็นชาวต่างชาติก็มักทำงานไกลกัน ดวงชะตา Queen of Wands มักจะได้คู่อยู่ไกลหรือต้องไปไปมามาอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะมีเวลาเพราะต่างคนก็ต่างทำงาน สำหรับคู่ของราศีสิงห์ ถ้าเป็นคู่ที่เหมาะสมนะ เดือนนี้ได้แต่งงานจ้ะสำหรับราศีสิงห์ หลายๆคนหลายๆคู่ราศีสิงห์ในปลายปีมีเกณฑ์การแต่งงาน มีเกณฑ์การมีครอบครัว เจอคู่ที่สมกันมากนะคะเป็นกิ่งทองใบหยก Wheel of Fortune เป็นคู่ชีวิตเขาเรียกว่าคู่ชีวิต นะ นี่คือพลังงานของราศีสิงห์ทั้งในเรื่องของงาน ในเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องของความรัก เดือนนี้เป็นอีกหนึ่งเดือนที่การงานสดใส มีเพื่อนฝูงมีกัลยาณมิตรที่ดีอุปสรรคในการทำงานไม่เป็นไรแก้ไขได้ แก้ไขได้ปรับปรุงได้จัดการได้สำหรับราศีสิงห์ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับราศีสิงห์ เดี๋ยวทุกอย่างจะคลี่คลายอย่างรวดเร็ว ไม่มีหนี้ก็อย่ามีหนี้กันนะจ๊ะ ไม่มีอะไรอ่ะ อย่าเป็นเจ้าหนี้ อย่าพยายามเป็นและอย่าเป็นจะปวดหัวมากกับลูกหนี้ เตือนไว้ก่อนนะ นี่คือพลังงานของราศีสิงห์ในเดือน พฤศจิกายน 2567 ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณ Super Thanks ขอบพระคุณทุกการ support จากท่านผู้ชมทุกๆท่านพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ